สวัสดีครับ ผมอานนท์ครับผม วันนี้ผมจะมาทำ challenge Reptile nineteen ที่ผมได้รับคำท้ามาจากพี่ป๊อปประธานงูใหญ่ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เปิดบ้านให้ชมงูเหลือมสวยๆในบ้านของเขานะครับผม ซึ่งงูเหลือมตัวแรกของผมก็อยู่ที่นี่ด้วยครับผม มาดูกันเลยครับ ตัวนี้เป็น albino tiger ตัวแรกของผมเลยครับผม เก็บตังค์ซื้อ เก็บอยู่นานพอสมควรแล้วกว่าจะซื้อได้ ตัวนี้เป็นงูอายุสองปีนะครับผม ซึ่งตัวใหญ่มาก ช่วงนั้นหนูแรดถูก กินแต่หนูแรด จนตอนนี้น่าจะสามเมตรกว่าๆได้ครับ เอาละครับผม หลังจากนี้ไปดูงูเหลือมสวยๆต่อดีกว่าครับ ตัวนี้เป็น มดเล่ซันไฟ ตัวเมีย ไม่แน่ใจว่ามี het albino หรือเปล่า แล้วก็จะมีบนชั้นองค์นี้อีกอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Phantom Platinum ไซส์ผสม เดี๋ยวมีคู่มันอีกตัวเดี๋ยวเอาให้ดูครับ ส่วนตัวนี้เป็นคาราเมล ชุดแรกชุดเดียวกับตัวยักษ์ ที่พี่อ้นสระบุรีลงนะครับผม ตัวผู้ อ่ะตัวนี้เป็น Phantom ตัวเมียครับ ทำปีนี้ครับ แล้วก็สามตัวนี้ตัวบนจะเป็น tiger het anthrax อยากหยิบออกมาให้ดูมากเลยอ่ะตัวมันใหญ่มากเอาไปก่อนดีกว่าครับ ตัวนี้เป็น ผมไม่แน่ใจว่าจะต้องเรียกเป็น caramel orange gold หรือเป็นโมชิโน่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกชุดของพี่อ้นสระบุรี ปีนี้ทำผลงานไปแล้ว เดือนสิ้นเดือนนี้ตัดไข่ครับ ส่วนตัวนี้เป็น Het Anthrax เดี๋ยวไปดูทางนู้นต่อนะครับผม จะมีอยู่ก็ชั้นบนยันล่างเลยครับ ข้างบนนี้ตัวนี้เป็น albino motley tiger ตัวนี้เป็น super tiger het anthrax ชุดงูรางวัลปีปีที่สองครับผม จับจริง ส่วนตัวนี้ตัวเด็ดเลยครับ มีไม่กี่ตัวในไทย Phantom Tiger Het Albino แล้วก็ดูตัวสุดท้ายดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นงูชุดจับจริงชิงงูเทพชุดที่สองครับ Jungle Retic เข้าคาบอยู่ครับ ตัวนี้เป็นลาเวนเดอร์ ตัวใหญ่ เพิ่งกินไปสองตัวใหญ่เพิ่งกินไปทั้งคู่เลยครับ ส่วนตัวนี้เป็น lavender tiger ผสม กับคาราเมลตัวของพี่อ้นสระบุรีไปได้ไข่มาสามสิบกว่าฟอง สิ้นเดือนนี้ตัดไข่ มาดูตัวใหญ่กันดีกว่านะครับผม ตัวนี้เป็นแพลตินัม น่าจะใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วครับ ตัวน่าจะมีสี่เมตรกว่าเกือบห้าเมตรได้ ดูมาดูของสีลุงๆกันดีกว่า ตัวนี้เป็น Golden Child Sunfire Tiger Het Albino น่าจะมีแค่ตัวเดียวในไทยอะครับผม ตัวนี้เวลา โดนแสงแล้วเขาจะเป็นเป็นลุ้งมากเลย ตัวไม่เล็กนะครับ เดี๋ยวออก เดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ ตัวตัวไม่เล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกรักผมหนึ่งตัว เพราะเขาเคยป่วยมาก่อนแล้วผมเอามารักษานะครับผม ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย จนตอนนี้เขาจะเป็นแม่พันธุ์แล้ว ส่วนตัวล่างตัวนี้จะเป็น tiger ลูกคาลิโกะจากงูจับจริงชุดแรกครับ ส่วนตัวล่างจะเป็น Purple Tiger นะครับผม ผมขอปิดท้ายด้วย งูสีสวยๆสองตัวนะครับผม เป็น Platinum Tiger Citron กับ Golden Child Melanistic นะครับ ดู Golden Child Melanistic ดีกว่า ดำ งูดำ ดำทั้งท้อง ดำยันลิ้นนะครับผม แต่ที่แปลกคือตาเขาเป็นสีขาวหรือสีเทา ตัวนี้สวยมากครับ เอาละครับผม ผมขอ ผมขอจบ challenge เพียงเท่านี้ครับ ผมขอท้าต่อสามคนนะครับผม คือหนึ่งพี่อ้นสระบุรีครับผม คนนี้เขาเหลือมตัวใหญ่มาก ผมอยากให้เขาลงครับ คนที่สองเป็นพี่แป๋ง เอ่อชัยล่อน อยากให้เขาถ่ายกับคูเวียเคแมนของเขานะครับผม แล้วก็อีกคนคือโก้ Pisitpong ครับผม ขอบคุณครับ